ก็เลยมาแจ้งให้พี่น้องเราทราบว่าประกาศนี้เราใช้มา ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นวันประกาศนะเป็นวันประกาศ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พอวันที่หนึ่งมกราคมคือเลื่อนมาอีกไม่กี่วัน ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ สองสี่แปดสี่ เป็นต้นมา ช่วงนี้ เราใช้คำว่า หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากล นะครับ ส่วนพี่น้องเราที่ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่า ปู่ย่าตา เรื่องวันขึ้นปีใหม่ อาจจะเป็นเดือนห้าตั้งขึ้นข้างแรมวันโน้นวันนี้หรือแม้กระทั่งหนึ่งเมษาก็เถอะ รวมมาถึงวันสงกรานต์เป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษเราก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเรา ประเพณีของเรา <coughs> ในการ ในการรองรับหรือต้อนรับปีใหม่ของไทยเรานี้ หนักไปในการทำบุญ และรื่นเริง เป็นอย่างนี้นะครับก็หมายความว่า คำว่าทำบุญ นั้น